อร่อยเหรอ
เอาดิ
อร่อยดิ เคยกินเหรอ
อันนี้อร่อยดิ
เคยกินเหรอไง
หนูกินเลยก็
เผ็ดเปล่า
ไม่เป็น
เผ็ด
ไม่เป็นวะ
เผ็ด
ไม่เป็นอันนี้ไม่เป็นด้วย
อันนั้นอะเผ็ด
ไม่
เผ็ดจีลูก
ไม่ใช่จีอ่ะ
หนูเคยกินเหรอ
จริงดิก็อร่อย
อะไรเคยกินตรงไหน
ว่าแม่เอา
ไม่เอา ไอ้ป่วน
เอาดีจ้ำจ้ะ
เอาดีต้มเหรอรู้จักไหมเอาดีต้ม ไม่เอาหรอก ไม่เอาเอาเก็บ เอาเก็บ ไม่เอาเอาเก็บ อร่อยเหรอ
อย่างนี้เป็นอะไร
หยิบไม่พักเลยนะ เอาอะไรโดนตีนะเอาเลยหลบเร็วหลบพี่แล้วนะ
พี่เขา
หลบดิ พ่อถือให้มา เอาอะไรอีกเนี่ย อร่อยเหรอ อร่อยดีดู พอเปล่า ตังค์อะพอเปล่า <laughs> พอแล้วลูก กินให้หมดนะ พอแล้ว กินให้หมดนะกินไม่หมดโดนตีนะ กินไม่หมดโดนพ่อตีนะ กินไม่หมดโดนพ่อตีนะ
คนหยิบอะไรจะอะไร กลัวฟังฟังฟัง ฟังพอ พออันนี้ซื้อไปวันนั้นก็ไม่กิน โอ้ นี่อะไรนี่ทุกอย่างเลยเหรอ เอาเนี่ยเหมือน
พอแล้ว
มันเหมือนกัน
อร่อยไหมก่อน เคยกินเหรอฮะ
อันนี้บอก
ไอพ่อไม่เอาแล้วก็อิ่มแล้ว ให้พ่อใจดีด้วย